เปิดโพสต์แรกนะคะกับสาวไบรท์พิชญทัฬห์นะคะ หลังจากที่แฟนหนุ่มอย่างโตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้ออกมาขอแต่งงานกลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town นะคะของวงการบันเทิงนะคะ เพื่อต้อนรับวันคริสต์มาสแล้วก็เป็นเหมือนของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่สำหรับใครหลายๆคนเลย เมื่อนักร้องหนุ่มเสียงอบอุ่นอย่างโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้ทำการเซอร์ไพรส์แฟนสาว โดยการคุกเข่าขอสาวไบรท์พิชญทัฬห์นะคะ ซึ่งเป็นนักข่าวก็เป็นพิธีกรของรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มีการตระเตรียมแผนการกับทางครอบครัวแล้วก็ทีมข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้เป็นอย่างดีเลย จนทำเอาคนดูเนี่ยโอ้โหน้ำตาซึมกันทั้งประเทศเลยนะคะ ซึ่งทางด้านของหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ได้บอกว่าเหตุผลที่เลือกขอไบรท์พิชญทัฬห์แต่งงานในวันคริสต์มาสเนี่ยก็เพราะว่า สำหรับตัวเองแล้วเนี่ยคริสต์มาสเนี่ยเป็นเทศกาลที่มีความพิเศษที่สุดเลย แล้วก็ในคริสต์มาสปี 2012 นะคะที่ตนเนี่ยได้ไปรายการเรื่องเล่าเช้านี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ยังจำความรู้สึกนั้นได้เป็นอย่างดี ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านของสาวไบรท์พิชญทัฬห์นะคะก็ได้ออกมาโพสต์ หลังจากที่หนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอแต่งงานกลางรายการสดนะคะ โดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่านับจากนี้เนี่ยวันคริสต์มาสจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปขอบคุณมากๆนะคะ พร้อมกับมีการแท็ก อินสตาแกรมของหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ลงแฮชแท็กนะคะว่า Better Together BT ค่ะ ก่อนที่ต่อมาเนี่ยจะโพสต์อีกว่า Years and Forever to come นะคะ แล้วก็แท็กหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ hashtag Better Together BT ด้วยเช่นกันค่ะ ก็เรียกว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยอิจฉากันไปทั้งโซเชียลเลยทีเดียวนะคะสำหรับสาวไบรท์แล้วก็หนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทางพวกเราเนี่ยขอแสดงความยินดีกับสาวไบรท์ด้วยนะคะ ที่ต่อไปนี้เนี่ยวันคริสต์มาสในทุกๆปีเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนั่นเองค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ